ษัตริย์นามจอมจังหวัดกรีบีชัยในเขตกัน กับโยมองค์พระนางเจ้าไกรสุวรรณครองครอบคันธเสมา เมืององสาวาดี มีลูกสาวก้าวพองละองสวยนะนูนะ ประกอบด้วยบุญญาสง่าสี นำคนพี่จันเจ้าก้าวโซปีผู้น้องนี่จันเป็นกาโซภา แต่เดี๋ยวนี้พอนี่ก็อาวรณ์มันแสนร้อนในประเทศนักหน้า ด้วยยังมีราพยักผู้ที่มีศักดา นำชื่อว่าไส้กว่า ได้มาก่อนนายย่อย ถ้าหากว่าไม่อนุญาตหรือว่ายกให้อยากจะฆ่าพอให้ตายไก่ตัดไส้ พอจะเรแกจะราเสียเกินไป ทำอย่างไรที่จะสู้รับพามาน ความปรึกษาหรือ กับแม่หนู ลูก แม่จอมกูควังบิดานัวที่ว่าข้าม นี่ละลูก เจ้าจันเจ้าคนผู้พี่จันเพนคนผู้น้อง แต่เมื่อเธอทั้งสองนะความสวยเป็นที่กระบือลือไกล ไกลอย่างที่สุดจนกระทั่งรู้ไปถึงหูจอมาสูรผู้ยิ่งใหญ่มีนามว่าสายคว้า แล้วไอ้สายคว้าผู้นี้ ติดอกพอใจเลยมาติดต่อขอร้อง แล้วพ่อก็แก่ชราพ่อลงมติเป็นเอกฉันท์ที่ให้เธอได้แต่งงานเออไก่สายคว้า แต่ทั้งจันเจ้าและจันฉายก็ไม่รักจันเจ้าก็ไม่รักจันฉายนะก็ไม่เอ่อจันเพ็ญก็ไม่รักทีนี้จะคิดอย่างไรไอ้มหายักษ์มันมีราชสารมาว่าถ้าสมมุติว่าไม่รักก็จะฆ่าพ่อให้ตายประชาชนทุกคนมาสู้มันไม่ได้ประชาชนแม้แต่ทหารก็สู้มันไม่ไหวเออถ้าหากว่าจะให้หนูยอมรักกับไอ้ยักษ์สายคว้าน่ะหนูยอมตายซะดีกว่าครับพ่อถ้าหากว่าหนูตายแล้วเออหมายความถึงว่าปลอดภัย น้องจัน เพ็ญจะรักหรือจ๊ะฉันก็ไม่ยอมรักนะจ๊ะพี่ เกิดมาเป็นคนทั้งคนอะไม่ยอมรักอย่างเด็ดขาดตายก็เป็นตายฮันเลยเขาแม่จันเจ้ากับแม่จันเพ็ญเออยอมตายเป็นลูกพระราชาเลยจะคิดอย่างไรไม่ทราบเอาเถอะฉันจะเอ่อวิทยุกระจายข่าวทั่วราชอาณาจักรว่าถ้าใครรับอาสาฆ่ายักษ์เอ่อสายคว้าตายแล้วจะยกจันเจ้ากับจันเพ็ญให้เป็นคู่แต่งงานอ๋อไม่ความว่าให้ประกาศปาไปทางวิทยุหรือประกาศทางหนังสือพิมพ์และให้ออกข้อยืมปากประชาราษฎรผู้ที่อยู่ตำบลโนกโคกนาว่าถ้าใครรับอาสาฆ่ายักษ์ไส้กว่าตายก็ไม่ความว่าจะแต่งงานให้กับจันเจ้าและจันเพ็ญเช่นนั้น สนมไปประกาศด้วยขาฉันจะมารับหน้าที่นี้ไปบอกกับข้าทาสราชบริพารและวิทยุทุกๆสถานีเห็นกับเกียรติขององค์ว่ายิ่งจันเจ้าเห็นกับเกียรติจันเพ็ญใช่แล้วแล้วนักท่าทาซีนิกาลาภาไกพร เส้นสงสารล้อนจันเจ้าเสน่ห์ ไม่คิดรักรับพามันที่ชื่อไส้กว่าแก้วกันนายอมตายไหวชีวี กลับแต่นุสิตปราสาท มันขาดไม้ ไม่ยอมรักรับภารายในตอนนี้ ข้าวกระมือลือกระจอนเรียกที่ ในข้าวนี้การัวรูไปถึงหูโกมิน เฮ้ยโกมินมันข้าวนี้การัวรู ไปถึงหูโกมิน ว่าเรื่องงู เก้า แล้วเรื่องมันรู้เขาในตอนนั้น วงเทวัน งามซ้ำจิตคิดตาวิลพีนา เขาลือ เจ้าก้าวไป ผมได้ยินว่าพระปินโลกาประชาชน อยากหาผู้รู้วิชาไปกายัก ให้ประจักษ์ในประเทศประเทศพ้น คือองค์สาวดีนคเรศแค่บนต้นมีนิรามนซอกนางรางโซภา จะดูในจังวิไล ดังลอยเมฆมันจอมยงองเอก พระอินทร์เสกจากเวหา แม่ เราเดินทางมาถึงได้ยินวิทยุบ้านบ้านเคยได้ยินวิทยุ เลยคันนี้เดินทางบ้านเคยเขาก็เล้งกัน เตือนเสียเม็ดว่าเมืองนี้คือเมืองหงสาวดี พระเจ้าแผ่นดินนั้นชื่อว่าราชากรีปีชัยเมียก็ชื่อสาวกรีเจ้ากรีสุวรรณมีลูกสาวชื่อจันเจ้ากับจันเพ็ญ ฮันเลยครับจันเจ้ากับจันเพ็ญถูกแล้วเขาปรากฏว่าทั้งจันเจ้าและจันเพ็ญนี่สวยมากครับ เออแล้วก็ยังมียักษ์สายควาจากเตนครไกลมาขอนางทั้งสองตามที่เราได้รู้มาตามที่ประวัติเรารู้มา ทีนี้นางทั้งสองไม่ยอมรักกับยักษ์ ฉะนั้นฉันต้องการอยากจะเอ่อเข้าไป ให้ถึงพระราชาแต่ถ้าหากว่าจันเจ้ากับจันเพ็ญสวยจริงแล้วจะอาสาฆ่ายักษ์จะรบยักษ์อ๋อแล้วน้องโกมินมีวิชาชนิดไหนมั่ง มีวิชาไรที่ฆ่ายักษ์มีวิชาไรที่รบยักษ์ฮะน้องโกมินอ๋อ ผมมีครับ แม้แต่ไม่มีก็สุดแล้วแต่แต่จะต้องสู้เกิดมาเป็นลูกผู้ชายต้องเสี่ยงวาสนาอย่าไปสู้ดีกว่าครับ นี่ความประสงค์น้องโกมินที่มาไม่ใช่ใจมาเสิร์ฟเรื่องแม่มารา แม่มาราที่ให้พระจากพระราชวังโดยอาการลึกลับและให้เปรกประหลาดประชาชนยอมวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆ ที่นี่เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วถ้าหากว่าน้อง ไปรับอาสาที่มาตายสำหรับเราเนี่ยครับอย่าไปลงผู้หญิงอยู่โบราณว่าผู้ชายตายเพราะหญิง นั่นเลยก็รับเราเชื่อแม่คำเมื่อแต่แรกคุณบอกว่าคุณรักแม่ใช่แล้วบอกว่ารักแม่แต่เวลานี้ไม่ที่จะทำยังไงต้องเข้าไปดูเสีย การตามใจขนาดโรมาลงเรือน้ำคร่ำหัวกระดำถ่ายกระดำเลว เมื่อได้ยิน ว่าเศร้าโซบานักหน้านัก นี่ส่งสักรักใคร มันไม่เออ คอยแปรจำนอมนำพวกเสนาขึ้นวันตาปินกล่าว วัน เจ้า โลปางมารินเป็นมาลงเอินอะไรรับ ว่าปางนารินเป็นนรงนารายราช กระสัตชาติสุดแสนจะสงสัย เอลผู้ใจแปลกหน้าเข้ามากรุงไกรเจ้าชื่อเรียงเสียงใด บ่าวเอ๋ย บอกให้สมใจเจตนา โอ้แกนี่ชื่ออะไรนะ ขอรับทราบตีความธุลีละอองพระบาทผมมีนามปรากฏว่า เออ ขี้มินครับชื่อไอ้ขี้มิน เพราะเราไม่ต้องการให้ใครรู้จักนามไม่ต้องการให้รู้ว่าเป็นลูก ของกษัตริย์ เนื่องจากว่าเมโรกาเออเขาวิพากษ์วิจารณ์ไปในด้านอกุศลปิดเอาไว้อ่าปิดเอาไว้ก่อนเป็นความลับนั่นแหละ อะไรนะชื่อขี้มิน ครับ เป็นลูกใครนะ ผมเป็นราษฎรเดินดินธรรมดานี่เลยครับแต่ก็มารับทราบว่าไอ้ยักษ์สายคว้ามาติดต่อสู่ขอเจ้าคว้าหญิงจันเจ้า ขอเจ้าคว้าหญิงจันเพ็ญซึ่งเป็นพระธิดาของพระราชา ทีนี้เราคนไทยเกิดเป็นไทย ทีนี้ให้ชาติยักษ์ต่างสกุลต่างชาติมาเหยียดหยามประนาม ผมเข้าใจว่าชีวิตของผมนะจะอุทิศให้กับพระราชา ถ้าสมมติว่าบุญพาดวาสนาผมจะฆ่ามหายักษ์ให้ล้มตายหายจาก เมื่อนี่เลยครับพระความประสงค์ที่ผมเข้ามาโอ้ นี่แกต้องการอยากจะเข้ามาเพื่อรับอาสาเราแล้วก็คิดจะฆ่า มหายักษ์ที่ชื่อว่าสายคว้าให้มันรับตาตายหายจากเช่นนั้นครับโอ้ดีแล้ว ถ้าสมมุติว่าแกนะประหารชีวิตยักษ์สายคว้าถึงแก่ความตายเราจะขอมอบ จันเจ้ากับจันเพ็ญลูกของเราพี่กับน้องให้กับแกนะนายขมิ้น <laughs> กูทั้งชื่อที่เดียวติดชื่อกีมิน เพราะแต่ว่าชื่อโกมินก็รู้เลยว่าลูกเจ้าเมืองที่นี่ชื่อกีมินเชียอืมเออเที่ยวตามแม่แกมาที่นี่เราคอยตากว้างเลยว่าเออค่อยลือกันว่าค่อยเล้งกันว่าพันเคลงกันว่าพันปลือนะเมืองนอนั่นสิลูกสาว คนที่ชื่อขมิ้นเนี่ยเขาจะมาสารบยักษ์ฉะนั้นหนูของแม่ออกไปทำความรู้จักแต่นะจันเจ้าจันเพ็ญนะ เงาตังจันเจ้าตังจันเพ็ญ นั่นแหละคะแนนใจ กาพาไก่เข้ามาเวลานี้ ราษฎรธรรมดา ไม่นึกว่าเป็นลูกพระจักรีแล้วเทวีพิงพินิจพิจารณา จันเจ้ารังเกียจเกลียดเสียนัก ไม่มีจิตคิดรักสักเท่ากิ่งเกษา แต่จำเป็นเหม็น นั่นแหละกุมารา กามดาราบอบนึกชอบใจ ถึงอยากจนแต่วิชา เขากลาง เศร้ามอง ว่าถึงอยากจนแต่ว่าวิชาก็เลยยังกลาง มีใจหวาน บอกกับพี่ไม่ต้องสงสัย คนอะไรถึงแม้จะจะชนะยักษ์พี่ก็ไม่รับประทานคนยากคนจนคนเอ่อเดินดินอย่างนี้อ๋อแสนที่จะเกลียดคนอะไรก็ไม่รู้ค่ะทุย <laughs> อย่างนั้นเลยฉันชอบเออเราอย่าให้รู้ไปว่าเราคนชนิดไหนขับขับคอยทะเลไปเออผีร่ำคากหนำไล่ทุยทุยมไล่คายหนำหมูเอาเถอะพี่ จะเลือกรูปผู้ชายนะสุดแสนที่จะเลือกผู้หญิงเราสิภาษิตเขาพูดว่ารูปงามเป็นทรัพย์สำหรับผู้หญิง จริงไหมพี่ทีนี้ถ้าหากว่าเขาฆ่ายักษ์เราจะต้องเอาเขาเป็นผัว ตกลงจะเอากับยักษ์กับเอามนุษย์อันไหนจะดีกว่าถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนยากคนจนคนแค้นน้องก็รักเอาสิลูกดีแล้วถึงแม้ว่าเขาจะเป็นยากคนยากจนอย่างไรเออเราก็จะต้องอนุญาตเขานี่เนี่ยเป็นคำพูดของพระราชาอย่ารังเกียจเขานะลูกผู้ชาย สำหรับลูกผู้ชายอย่ารังเกียจเลยนะรอคอยยักษ์อยู่เถอะหากว่ายักษ์มาวันไหนแล้วจะได้จัดการพิเศษนะ เงาตั้งหากว่ามารามาวันไหนถ้าต่อสู้สุดอยากไรดังใจไหม ชนะแล้วน้องจะมอบซึ่งร่างกายให้กับพระยอดใจ และเพียดังเจตนา เอาเถอะกลับไปพักผ่อนนะไปพักผ่อนการตามสบายรอคอยวันที่ยักษ์มันมา แล้วพระ โกมินลายุบินงา รีไปพร พรหมประชาราษฎรนมันนะ แกชื่ออะไรนะ ผมชื่อสมอครับชื่อสมอครับ เออผู้ชายนะชื่อขมิ้นจริงๆหรือบอกเขาด้วยนะบอกว่าฉันคิดถึงบอกว่าฉันต้องการจะพบตัวนะฮะครับแต่เมื่อรู้ว่าอยากมันจริงกาหรือมันถูกแล้วได้ผู้เราดิบอกว่าตามเสื้อเมตามเสื้อเมพ้นรุ่นไทยอีมาตายแล้วทีนี้แล้วหรือสำหรับผีไม่รักดังเจตนาเพราะเข้าใจว่ารักษาดอน ธรรมดา ไม่นึกเลยว่าเป็นลูกกษัตริย์ผู้ประเสริฐ แจ่มอยู่เจิดจนชาติวาสนา การอคอยรับพระมัน จันเดชา ส่วนองค์กษัตริย์ราคาภักดีที่ คอยประทับกับแทนองค์กองค์กษัตริย์ ไม่ทราบรหัสแต่งเหตุว่ามารานั้นมันจะมาวันไหน ส่วนโกมินตาคาอยากสตันใด กเราโนไทยโกมนกุมารา ลูกศิษย์ พระเจ้าลุงที่มุงมาอาขาดเกียรติแค้นสนักหน้า จะพยายามตามโกมินนังเจตนา เราจะพาไปงามพระราชาบิดาไทย จะไม่รู้ว่าเราพี่น้อง เออน้องเอ้ย จะได้รู้กันดีว่าเราพี่เราน้องจะได้ครองนครเรศประเทศใหญ่ นี่แหละ น้องชายโกมินพ่อโกเบศบอกแล้วลูกของแม่เหมราชื่อโกมินเป็นลูกของสมเด็จพระเจ้าแผ่นดินพ่อเดียวกันแต่คนละแม่แล้วเราน่ะโกบนกับโกมาศโกมาศนั้นเป็นน้องชายแต่แม่เจียมจิตตายไป นี่ถ้าหากฉันพบโกมินแล้วจะบอกความจริงว่าเราเนี่ยเป็นพ่อเดียวกันแล้วรับโกมินคืนกลับราชอาณาจักรแล้วก็จะแต่งตั้งให้ฉันน่ะเป็นในบรมวงศานุวงศ์ฮะดีแล้วทีนี้ไอ้การที่พ่อทำให้ช้ำใจนะพระเจ้าลุงก็ทำให้สำเร็จไปแล้วกรรมนั้นน่ะพระเจ้าลุงก็ทำให้คือสะกดใจคุณแม่เหมรา ทำให้ประชาชน ได้รับความวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานา เที่ยวตามมาโกมินน้องบ่าวเออตุกทิ้นที ไม่รู้ที่ว่าพอจอมครูนั่นแหละจะอยู่ไหน ยังไม่พบโกมินยังเดินอยู่ในทิศไพรแล้วตั้งโนไตโกมน นี่แหละคนสำคัญ